มีแบบนี้เฝ้างัวอยู่กะ ค่อนข้างที่จะเสียวๆนะครับจักน้อยนะครับ <laughs> เบิ่งทีละ เฮ้ย เสียวนะครับกะเสียวอยู่ งับก่อนกะ จักสิว่าจังใดแล้วเนาะ <laughs> ป๊าด เบิ่งสิล่ะ น้ำมาแล้วครับพี่น้องนี่ล่ะ สิมาถึงไอ้ฟาร์มงัวเลยนี่ครับ หลังจากฝนตกชุกนะครับหลายวันนะครับน้ำก็มาแล้วครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ฟาร์มวัวนะครับบราห์มันเลือดลอยนะครับผม ซึ่งฟาร์มนี้เคยมาถ่ายหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ท้ายๆแถวๆนี้แล้วก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกนะครับมันไปไหน เดินทางค่อนข้างที่จะลำบากนะครับก็ เอิญมีคนขอมาครับว่าจะเป็นหัวบราห์มันเลือดลอยนะครับ ซึ่งแถวๆนี้ก็มีอยู่ฟาร์มเดียวนะครับที่เป็นบราห์มันเลือดลอยนะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับเพราะว่ารายละเอียดกะเคย สัมภาษณ์น้อยเบิ่งแล้วล่ะก็บ่ได้สัมภาษณ์ดอกก็พามาเบิ่งโอ้ย เรียกเอวกันไหมก็สิพามาเบิ่งไอ้ หัวนะครับผมมื้อนี้ครับหลังจากบ่ได้มาโดนนะตัวที่มันออกมาข้างก่อนมาล่าสุดตัวนั้นเดือนนึงแล้วก็ มาเบิ่งว่ามันใหญ่หรือยังนะครับหมอหน่อยๆขาวๆดีกันนะ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับผมไป นี่นะครับ ตัวนี้ท้องเนี่ยจักเดือนแล้วนี่ไหม นี่ไหม ท้องบ่ เอาคือตัวใหญ่แท้ นี่ครับ บราห์มันเดือดลอยนะครับ โอ้ตัวใหญ่ดีไหม ประทับดากเรื่องตัวเอียง PS หรือเปล่านะ นี่ครับโอ้ย ใหญ่แห้งไหม เนี่ยเขียนบอกมีเหล็กนำถือว่างามนะครับตัวนี้ โอ้ ใหญ่กว่าเก่าแห้งไหมแต่ก่อนมันยังบ่ใหญ่ปานนี้เนาะตอนมาตอนจำไหมครับผมใหญ่แห้งไหมตอนนี้ โอ้ย ใหญ่แห้ง นี่ครับโอ้ยังนี่เลย โอ้นี่ครับเนี่ย นี่นะ งามแห้งงามแห้งตัวนี้ ตอนนั้นมันบ่ใหญ่ปานนี้นะครับตอนผมมาตอนนั้น นี่ครับมันก็ ช่วงนี้เป็นช่วงยังไม่ไอ้ท่านให้อาหารนะครับประมาณ ช่วงบ่ายครับช่วงเย็นๆก็จะให้แกบอกครับ นี่ครับเบิ่งเลย งามไหม งามงามดีละ เชื่องนะครับนี่คือบราห์มัน ลอยนะครับเลือดลอยนะครับ นี่นะโอ้ย <laughs> ไอตอนที่ผมมาถ่ายครั้งนั้นตอนมันบ่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับตอนนั้น ซื้อมากกับอยู่ประมาณ 280,000นะครับครั้งแรกเลยตอนนี้ก็ ราคาคือสิขายแล้วล่ะมันตัวใหญ่นะครับ ตอนนั้นมันตัวน้อยกว่านี้นะตอนเราซื้อใหม่ๆ 280,000ตอนนั้น เคยถามมาจำ เราก็จำบ่ค่อยได้แล้ววะ อ๋อนี่ใหญ่แห้งนะครับตัวนี้งามเนี่ย บราห์มันเดือนร้อยนะครับ อย่าเข็นกับผ้าเบิ้งนี่แหละครับนี่นะ โอ้โหลืมเลย ใหญ่ดีไหม ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับเนาะ ที่พร้อมผสมมาหลักที่ว่ามันตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวเริ่มเลยเนาะ บราห์มันร้อยกะ เลือกกินได้จักหน่อยนะครับสำหรับฟางกันฟางเก่าๆเนี่ยก็ว่าจะกินวันใดนะหญ้าก็เลือกกินนะ เป็นวัวที่ กินนะครับอนามัยจักหน่อยนะครับไปเลี้ยงเดือดร้อยกะ จุดนี้ก็ต้องรู้นะครับว่าวัวสายพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะเลือกกินนะครับผม เป็นไงดีไหม <laughs> งามนะครับเดี๋ยวให้เบิ้ง ออกต่อไปเพราะว่ารู้สึกว่ามีงัวเข้ามาใหม่ตัวหนึ่ง ด่างๆส่งคืองัว งัวหนุ่มหรือเปล่า ไปเบิ้งกันเลยผมไป ให้เบิ้งอีกมุมนะครับ ไง นะครับอีกมุมหนึ่ง มันค่อนข้างที่จะเลือกกินได้สักหน่อย ฟางเก่าจะไม่ค่อยกินนะ เชื่องนะครับทั้งที่ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับแต่งัวสายพันธุ์นี้ก็รู้สึกว่ามีความเชื่องนะครับ เชื่องเสีย เลือกกินครับงัว ประมาณ100เวลาเอาไปปล่อยอยู่ไอ้ ทุ่งหญ้าน้ำไอ้ หญ้าทุ่งเนี้ยได้มันกะฉีดยางหาดมเบิงครับ เลือกเบิงว่าหญ้าตัวนี้สุควรกินอย่างนี้นะ ย่างไปเรื่อยมันบอกกินสุริสุร่ายนะครับเพราะว่า อนามัยครับบัว <laughs> ซอยจูไงเนาะ ไหนแห้งเลย เอ้า แค่ยังละบัดนี้ โอ้ โอ้ไฟจุดบัดนี้ <laughs> มาเบิ่งตัวต่อไป ตัวนี้ก็บ้อนทองก็พอย่างคือกันบ่ ไม่ งัวไม่ใส่คือตั้งหลังคือจัง ไอ้งัวนมโคตรนมจ้ะ เสือใหม่บ่ คือโคนมแถงเหรอ เป็นด่างๆนี่ไหมครับเบิ่งดิพี่น้อง นี่เหรอ <laughs> เบิดแต่ซ่า งัวนม นี่ครับ ตัวผู้เนาะ ไหนมันหลายมันไดนี่ 3-4 หมื่นอ๋อ ตัวนี้บราห์มันร้อย อันตัวนั้น ตัวนี้บราห์มัน ตัวนั้น บาแมน <laughs> กุมขึ้นเขาอยู่ <laughs> นี่ครับ นี่ก็ตัวเมียเนาะเมียตัวที่สองนะ <coughs> ตัวนี้กับบ้านทองบ่ คือกันเนาะ โอ้ย นมตองอตะอยู่ตอนนี้ <coughs> นะครับ มีตัวงามยังไงโอ้ยตอนสอนไหน โอ้ย ตัวนี้ก็ ไง <coughs> งามๆทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ ผมเคยมาทายแล้วครับอะไรกัน สอบถามเรื่องราวไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมอันนี้ก็พามาเยี่ยมชม ครับอัปเดตพูดง่ายๆคือมาอัปเดตนะครับ นี่แหละ <laughs> ใหญ่แค่ไหนครับพี่น้อง ใหญ่ดีไหม มาเรานี่มีตัวใหญ่เนาะ แต่มันสอนเนาะ เนี่ยคือสิแมนตัวเถิกละตัวนี้นะ นี่ นี่ครับตัวนี้ก็ 280,000 <laughs> ซื้อมาอยู่จำได้นะครับตัวนี้ ก็งามครับเป็นตัวผู้ ที่ผมซื้อว่า ไม่ใหญ่เท่าตัวเมีย พวกนั้นรู้สึกว่ามันจะใหญ่ขึ้นตัวเก่าครับตัวนี้รู้สึกว่า เท่าเดิมนะแต่ ขาหลังแบบใหญ่เรียงที่งามนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียครับ เมียสาวเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันถองเนาะ ส่วนนี้นะครับเป็น งัวไทยบ้านนะ แต่ว่าหมักน้อยๆนั่นเคยมาทายเท่านึง อาจจะแอนนี่เนาะ เห็นปะ ใจแอนนะนี่ครับลูกใจแอนนะจำได้ตอนนั้นตัวนี้เดียวนะครับตอนนี้ก็ใหญ่นะครับใหญ่ขึ้นนะครับ ตรงด้านนี้งัว ผสม สองตัวเด็กงัว ไทยบ้านบ้านๆนะครับไทยกลางนะครับ สองตัวนี่กับบ้านทองกันบ่ ทองตัวหนึ่ง ผสมอหย่างล่ะ อ๋อ งามงาม รายการนะครับตัวนี้รายการ <laughs> เอ้ยงามมืออีกรอบนะครับ มักน้อยๆก็จำได้นะครับตัวนี้ก็ บริมาก็ใหญ่แล้วครับใหญ่เป็นบ้าแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับประมาณเดือนร้อยนะครับ ตัวนี้ตอน ซื้อในท้องก็ จองเอาไว้นะ280,000ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้แกบริขายนะ นี่นะ เดือดร้อย ขาเป็นปั่นเป็นปั่นอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ขนาดงวดหน่อยนี่ตัวมันงามเนาะ นี่แหละ ตอนสอนเนาะ นี่แหละ เฮ้ย งามนะครับ หัวด่าง <laughs> หัวด่างหัวหนุ่มนะ ก็เราได้มา3-4 หมื่นแล้วปะ กับบ่งว่ามันแพงก็ถูกกับบ่ คอยโหน้องหัวยังก็เป็นโซโอ้ เออ ลายคืองัวนมนี่ไหมจะมันงัวอย่าง <laughs> ผมก็บ่ฮู้กันแบบ งัวด่างแบบนี้ราคาคือจังบอนด่างเบิ่ง <laughs> เอ้ยเนาะมักหลาย ที่ละพี่น้อง <laughs> จอหอดดัง คือไอ้ง่วยในการ์ตูนนะ <laughs> ไข่โคนมมือเปล่าก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> แบบนี้อยู่ในกล่องนมนะ <laughs> เออ ตัวนี้คือเตรียมใส่อันให้อาหารบ่บัดเนี่ย นี่ครับแกก็กำลังจะให้ เริ่มให้อาหารแล้วนะครับให้หญ้าให้เฟื่องนะครับตัวนี้เพราะมันเป็นช่วงเย็นนะครับ นี่ล่ะ
เจ็บขาขาบา เข้าเพื่อ
ให้เฟื่องมันย่ำมื้อแลงนี่ไหม
ยำแรงเฟือง
ย่ำมื้อเช้าจังให้หญ้าบ่
ยำเจ้าคณะก็เพื่อง
หญ้ากับเฟื่องย่ำมื้อแลงให้เฟื่องเนาะ ให้อาหารแห้งครับมาม่านะ <laughs> มื้อนึงบ่จะก่อนพอเฟื่อง
7-8 ก่อน
7-8 ก่อนป่ะ
ผมเนี่ย โอ้ไปปล่อย
ช่วงนี้บ่ได้ปล่อยเนาะ 7-8 ก่อนต่อวัน ใหม่ๆกินดีดีแต่มันเหลือนี่บ่กิน บ่ค่อยกินของเก่า
บ่หอม
น้อยหน่อยจักเดือนก่อนเหรอจำบ่ได้เลยแม่แต่ก่อนมากัน
4 เดือนกว่า
4 เดือนบ่ 4-5 เดือนเนาะ
บ่4 เดือน
บ่4 เดือน
46
พอตอนมาตอนนั้นมันกำลังออก <laughs> กำลังหน่อยๆเนาะ บักดำๆมันหน่วยหยังก่อน
ไข่เกี่ยว
ไทกี่บ่จ้ะ แม่นบ่ เบิ่งมันอยู่ในกล่องนมเว้ย <laughs> บ่แม่นอันเดียวกันน่ะโลดคือ ไทกี้บ่เถาะโอ้ มันก็บ่ฮู้เบิ่งบ่ค่อยออกมัน แม่นบ่มันมีโหนกข้างหลังนี่แหมเนี่ยโหนกมันข้างหลังใหญ่ๆเลยแหม ไผฮู้คอมเมนต์เบิ่งนะครับเด้อไผฮู้ว่าเป็นงัวหยังผมก็บ่ฮู้คือกันนะทีละถ้าพอว่าไทกี้นะเพราะว่าบ่แม่นแล้วเนี่ย
ไข่เกี่ยว
บ่ อ้าวกี้ก็กี้กัน <laughs> สร้างพิเศษเลยบ่
ซักไม่พิเศษ
โอ้แม่ดอยเรือ สร้างมาพิเศษเป็นงัวที่บ่เคยเห็นอ่ะผมเพิ่งเห็นอ่ะผมว่า เท่ดี อ๋อสร้างมาพิเศษนะครับเนาะไทกี้ไทกี้กันผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับงัวบราห์มันเลือดร้อยให้เบิ่งซื้อครับเอิญมี FC นะครับขอเข้ามาว่าพาไปดู บราห์มันเลือดร้อยหน่อยนะผมก็กินหอเต็มหมองนี้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันไปไกลไม่ค่อยได้นะครับเดินทางลำบากครับฝนตกทุกวันนะครับตอนนี้น้ำก็ ท่วมนะครับท่วม บางพื้นที่แล้วนะครับก็ ค่อยว่ากันครับหลังฝนพุ่นละก็จะทยอยถ่าย ใกล้ๆนี่แหละก่อนนะครับเพราะว่ามัน อย่างว่าเนาะฝนฤดูฝนนะครับก็ลำบากขึ้นมานะครับผม ก็พามาดูพอหอมปากหอมคอนะครับผม โอเคนะครับถ้าชอบก็ฝากนะครับ กดไลค์นะครับ ถ้ากดแชร์ก็ใส่ขอบคุณนะครับผมสำหรับคนที่มาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ครับผมจะไม่กดกระดิ่งไว้ด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบายครับผม